ฟอร์ดเดินเกมเปิดตัวรถใหม่อย่างต่อเนื่อง หลังจากเผยโฉมปิกอัพโฉมใหม่ All New Ford Ranger ไปแล้ว รถที่ใช้พื้นฐานจากกระบะคันดังกล่าว อย่าง All New Ford Everest เตรียมเปิดตัวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง โดยล่าสุดปล่อยทีเซอร์แรกอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว เผยให้เห็นงานดีไซน์ที่ชัดเจนมากขึ้น พร้อมโชว์ลวดลายอำพรางใหม่ คล้ายกับกระบะ Ford Ranger ก่อนหน้านี้สำหรับ All New Ford Everest ได้รับการออกแบบดีไซน์ใหม่หลายจุด แม้จะใช้พื้นฐานจากโฉมที่แล้ว แต่ความโดดเด่นมีมากขึ้นนะครับ โดยหน้าตาจะคล้ายกับ Ford Ranger แม้ว่าจะเป็นไฟหน้าและกระจังหน้า ส่วนกันชนหน้าจะต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มุมมองจากด้านข้างตัวรถ พบล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ กระจกหน้าต่างทรงคล้ายโฉมเดิม อีกหนึ่งไฮไลท์คือไฟท้าย แอล อี ดี ปรับใหม่ให้มีมิติมากขึ้นชัดเจนส่วนภายในห้องโดยสาร คาดอิงงานดีไซน์มาจาก Ford Ranger และจะมีหน้าจอสัมผัสทรงตั้งขนาดใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วนเกรดสูงจะเป็น สิบสอง นิ้ว ใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ คือเทอร์โบดีเซล วี หก ขนาด สามพัน ซีซี และดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเดิม แน่นอนว่าอิงมาจาก All New Ford Ranger โฉมใหม่ ส่วนกล้องรอบคันติดตั้งมาให้เช่นกันการเปิดตัวครั้งแรกในโลกของ All New Ford Everest จะมีขึ้นช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง